เซิร์ฟเปิดใหม่ อยากเล่นไวๆ โค้ดต้องใส่ เพราะจะได้ของรางวัลมากมาย ช่วยในการพัฒนาตัวละครเริ่มต้น สวัสดีครับ ผม MRSilver ในเกม ยุทธภพจุติเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเกม มีทั้งจีนและไต้หวัน ถ้าเราอยากจะเล่นเวอร์ชั่นจีน เราก็อาจจะต้องใส่บัตรประชาชนจีนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องติดตั้งเกมในมือถือ ถ้าใครอยากจะเล่นจริงๆ ไม่อยากยุ่งยากมากก็ซื้อ ID ก็ได้ครับ ในกลุ่มน่าจะมีขายอยู่ประมาณ 10 15 บาท 20 บาทประมาณนั้นต่อ ID นะสำหรับใครที่ขี้เกียจหมายถึงกลุ่มทั่วไปนะครับไม่ใช่ผมนะ ส่วนถ้าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่น เราสามารถดาวน์โหลด APK Pure ก็เดี๋ยวลิงก์ใส่ไว้ให้ใต้ล่างคลิป แต่เวลาเล่นเราอาจจะต้องต่อ VPN ด้วย งั้นก็จะเชื่อมต่อกับเกมไม่ได้ โดยถ้าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่คาดว่าเวอร์ชันนี้จะมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ไทย เสียงดนตรีอาจจะแหม่งๆนิดนึงนะครับ ตัวละครก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้าง ซึ่งเขาก็จะมีหลากหลาย channel หลากหลายเซิร์ฟ เซิร์ฟล่าสุดก็จะอยู่ที่ด้านบนนะครับ แต่ส่วนอีกเซิร์ฟหนึ่งที่เป็นเซิร์ฟใกล้เคียง ตัวละครโมเดลจาก PC ดนตรีแน่นอนนะครับ ก็จะตรง ตามจังหวะ ที่เราคิดถึงนะครับ <laughs> แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ใหม่เขาเพิ่งเปิดให้เล่นวันนี้เลยสำหรับวันที่ลงคลิปนะ แต่ถ้าเลยวันที่ลงคลิปไปแล้วก็ตามนั้นนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นเซิร์ฟใหม่ แน่นอนเราก็ต้องสร้างตัวละครใหม่ เราก็สามารถเลือกสร้างได้ว่าเราจะเล่นตัวละครไหนคลาสไหน อาชีพอะไรนะครับ แล้วแต่ตามความต้องการเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นทวนแล้วกันนะครับ ผมสร้างตัวละครไปแล้ว แต่หลังจากที่เราสร้างตัวละครมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนด้วยความที่ว่าเป็นเซิร์ฟใหม่ใช่ไหมมันก็จะมีความยากในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นไม่มีของขาย เราก็ต้องฟาร์มหาของก่อน เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ในทุกๆคน ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือเราจะหาของจากไหนได้บ้างล่ะ ด้วยความที่ว่าของเขาแจกน้อยนะครับ แจกไม่ได้เยอะก็จะมีแค่ login แจกหินเสริมแกร่งนะครับ มีเช็คอินนะครับ แจกเงิน แล้วก็จะมีในส่วนของ login ตามเวลา แต่ที่สำคัญเลยก็คือให้เราเนี่ยมาใส่โค้ดดีกว่านะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะมีหลากหลายโค้ดมากๆนะครับ มีทั้งโค้ดเซิร์ฟจีน โค้ดเซิร์ฟไต้หวัน โค้ดเซิร์ฟจีนอาจจะมีน้อยโค้ดหน่อย แต่ก็จะมีใกล้เคียงกับเซิร์ฟไต้หวันที่เราสามารถพอไปใส่กันได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าเป็นโค้ดเซิร์ฟจีนเนี่ยก็จะมีโค้ดนี้นะครับ QM666 เราก็จะได้เป็นยันโชคลาภเหรียญแบบล็อกหินเสริมแกร่ง โค้ดถัดมานะครับ QM888 ซึ่งโค้ดนี้เราก็จะได้รับเป็นหินสีฟ้า ยันโชคลาภโค้ดถัดมา VIP666 เราจะได้เป็นหินเม็ดเขียวนะครับ โค้ดถัดมา VIP888 อันนี้ก็จะได้เป็นนี่เลย โค้ดถัดมา JH666 หินเสริมแกร่งอุปกรณ์อาวุธ 10 เม็ดโค้ดถัดมานะครับ 888 JH แล้วก็ RX ตอง 6 เงินทั้งนั้น ถัดมาอีกนะครับตอง 7 โอ้ บวกพลังโจมตี ยาวิเศษ โค้ดถัดมา 888 ได้ยาอีกแล้ว โค้ดถัดมานะครับ GZHPNYQM ใส่ให้ตรงตามนี้จะได้ของประมาณนี้ โดยรวมแล้วโค้ดก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยก็จะมีเยอะมากกว่าค่อนข้างเยอะมากๆ ซึ่งโค้ดต่างๆเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็สามารถไปกดรับมาเป็นของรางวัลในกระเป๋าแบบนี้เพื่อพัฒนาตัวละครได้ก็ใช้ยาหินอัปเกรดใช้ได้แบบเต็มที่เลยนะ แต่ที่เราต้องรีบซื้อก่อนเลยนะครับ อันดับแรกๆก็จะเป็นบัตรสิทธิพิเศษ 3 วัน จากตรงนี้จะใช้ 400 เหรียญซึ่งจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับ หลายๆอย่าง หรือในกรณีที่เราขาดเงินเราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ นอกนั้นก็เล่นตามปกติได้เลยนะครับ ดูกองทัพดาบทั้งนั้นเดี๋ยวเราเดินไปทำ quest กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ชมบรรยากาศกับเสียงเพลง แต่ถ้าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ <laughs> คนละเสียงเพลงนะ แต่แน่นอนระบบต่างๆก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก ฉะนั้นเอาจริงๆก็ไม่ต้องซีนะครับ เล่นเซิร์ฟไหนถ้าเซิร์ฟของเรามาเป็นแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นนะครับอันนี้มียันมาแล้ว น่าจะต้องตีกบหรือเปล่า มากองทัพกบ อยากไวขึ้นก็ตีตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปถึงตามจุดก็ได้ แล้วก็หวดเข้าไป แค่หวดให้มอนได้ตามเป้านะครับ แค่นั้นก็พอ แต่ถ้าอยากไวขึ้นก็กดยันนะครับ จะไวแบบปูดปาร์ตเก็บของมาเรียบร้อย ปึ้ง ใส่ของ skill เรายังเรียนไม่ได้ เดินไปตรงนู้นหน่อย ขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปขึ้นไป ตีจิ้งจอกนะครับ ในช่วงแรกอะเลเวลของเขาจะไวนะครับ แต่ถ้าหาตี้ด้วยอะจะไวมากขึ้นนะครับ ต้องหาตี้ ตี้เยอะก็จะได้โบนัส แล้วก็ quest จะเสร็จไวมากขึ้น เล่นสัก2ตัว3ตัว เล่นได้เต็มที่เลยนะครับ หมดเข้าไป ปั๊บ เล็กหนึ่ง ตีตัวนี้ และอีกตัวหนึ่ง นี่ขนาดเรามีของใช่ไหม แต่แน่นอนนะฮะต้องกินยาด้วยนะครับ ปึ้ม ซึบ นี่ดูฮะค่า status เพิ่มขึ้นแล้ว ที่เหลือก็ของก็เอาไปใส่ แต่เราต้องเลเวล5ก่อน งั้นเราก็จะใส่ไม่ได้ไว้สีฟ้าเราก็ต้องเรียน skill นะครับ วิ่งเข้าไป ใส่รองเท้า ใส่ปลอกแขน แล้วก็ใส่อีกแขนหนึ่ง ใส่ชุดนะครับ ชุดเลเวล10 เท้าเลเวล5 ใส่เสร็จ เดิน quest ต่อ มี skill วิ่งแล้ว ดูหน่อยสิวิชาปาน เรียนได้ก็เอามาใส่ ตรงนี้เราก็มาเลือกอัพดูนะครับว่าเราต้องการไหน ส่วนมากก็จะเป็น อัพพวกโจมตีวิชานะครับ แต่ถ้าเราจะอัพแบบ มาอัพยาก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้พวกค่า status อย่างละหนึ่งอ่ะด้านบนพวกนี้นะครับ เราค่อยไปอัพพวกค่าความโกรธ เราก็ไม่ได้ลงเยอะอยู่แล้ว เราลงแค่หนึ่งเพื่อปลดล็อกเปอร์เซ็นต์มันจะสูงนิดนึงนะครับ เราค่อยมาอัพตรงนี้ก็ได้จึง ได้ใช้อยู่ เราค่อยไปตรงนี้ 35 อัพได้ อันนี้เลเวล 10 อัพได้ หรือว่าเราจะลงตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เดือดเดือดนอกนั้นก็ไม่ต้องลงแล้ว แต่ถ้าผมนะ ผมก็จะลง skill นี้ด้วย เพราะเมื่อถูกโจมตีจะได้ค่าความโกรธเพิ่มขึ้น การเก็บโกรธของเราก็จะได้ง่าย แต่นี้จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ และนี้ก็จะเพิ่มค่าโจมตีมืออาชีพเขาว่าควรเขาจะเน้นไปทางเลือดกับป้องกัน ฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเน้นไปทางไหน แต่โดยส่วนตัวผมก็เพิ่มระยะเวลาโกรธแล้วก็เพิ่มค่าการโกรธแค่นี้เราก็จะเล่นได้ง่ายแล้ว รับของไป เปอร์เซ็นต์ต้องเยอะ skill ต้องตั้ง ของไม่ได้ใช้ต้องย่อย ยาก็ต้องซื้อ เนี่ยมาคุยซื้อยากันก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องเดินไปเดินมา จะซื้อสัก 800 สมสัก 300 แค่นี้ไปก่อนก็ได้ ที่เหลือก็ทำ quest แบบปกติ part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับวิธีการใส่โค้ดแล้วก็เซิร์ฟใหม่นะครับ เราสามารถไปเล่นได้นะ ของเซิร์ฟจีนนะครับ แต่อาจจะไม่เหมือนเซิร์ฟไทย <laughs> โอ้ย โอ้โหคนเยอะตีไม่ทัน ต้องหลบแล้วอย่างนี้ หาจุดอื่นแล้วก็ตี ตีหมาเข้าไปครับ แทงด้วย skill ฟับ ฟับ เก็บของม่วง แล้วก็ไปหวดหมาต่อเพื่อทำภารกิจ ผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย ได้อยู่ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม